การแบ่งปันคืออะไร ทำไมเราต้องแบ่งปันให้คนอื่นด้วย ทำแล้วเหนื่อย
อ้าวไปไหนล่ะไปตรงนู้นหน่อยอ้าวเอาม่วงไปกินที่สวนสุกเยอะแยะหมด
แล้วเราจะทำไปทำไม
โอ้ยขอบคุณมาก
อ้าว ไปก่อนแล้ว
เขาไม่ใช่คนในครอบครัวเราสักหน่อย
อ้าวนี่เอาอะไรมาขายครับเนี่ย
เอาม่วงครับม่วง
โอ้เหมาะเหมาะ
ลูกสวยๆนั่นแหละ อ่า
พวกเขาอาจมีฐานะดีกว่าเราด้วยซ้ำ
เอาอันนี้ฉันให้เอาไปกินกัน
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เป็นไรไหมเป็นไรไหม
แต่ทำไมพ่อผมยังให้อยู่เสมอนะ
คุณครูครับ ทำไมคนเราต้องแบ่งปันให้กันนะ
การแบ่งปัน การแบ่งปันก็คือการให้ เราต้องอยู่รวมกันหลายคน เพราะนั้นเราก็ต้องรู้จักนะ รู้จักให้นะ ให้กับให้ต่อกัน จะทำให้เราอยู่อย่างมีความสุข เข้าใจไหมคะ
สุดท้ายแล้วผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
เออหิวข้าวกินข้าวล้อไม่เลยไม่หลอเลย
พ่อ
หือ
การแบ่งปันนี่ มันคืออะไรอะ ทำไมเราต้องแบ่งปันให้กับคนที่ไม่ใช่ญาติเราด้วยอะ
ตอนเด็กๆพ่อก็เหมือนนู่นี่แหละลูกแต่พอพ่อโตพ่อก็สำนึกได้ ลองดูพ่อหลวงของเราสิ ท่านดูแลประชาชนตั้งมากมายประสบนิกรไม่เคยเดือดร้อนเลย ท่านถึงได้แบ่งปันให้เรากับ คนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้น การแบ่งปันก็คือสิ่งที่ดีลูกเราเห็นคนอื่นก็ที่แย่กว่าเราก็เราที่ไม่มีเราก็ควรจะแบ่งปันเพราะฉะนั้นเราต้องเทิดทูนพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรา
บางทีความสามัคคีก็อาจเริ่มจากคนเพียงคนเดียว
กินด้วยกันไหม?